ละห้าหกงวดเจ็ดงวดมาละ
อืม
ที่เขามาบอก ผมก็เลยว่าเดี๋ยวสิมาตั้งเฮือนให้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยโอเคเพิ่นว่าก็มาคุยกันอยู่คู่มือก็อยู่นี่ครับ
อืม
อืม
คุยกันคู่มือ บ้านก็เลยได้เอาตามตามสัญญาให้เพิ่นนั่นล่ะ
อืม
แต่เมื่อคืนเพิ่นก็ไปบอกกันละ
ครับ
ครับ บอกสามตัว
เมื่อคืนเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นก็ไปบอก
แมน
ไปบอกแล้ว
ย่ำ
เพิ่นไปบอกจั่งใดอีก
เขียนเป็นตัวเลขให้เลย
เขียนไปเลย
แมนเพิ่นก็ย่างหันหลังเพิ่นก็โบกมือ
อาญาติพี่น้องนำเขามาเฮ็ดหมองอยู่หมองเศร้าเขามาให้เด้ อายกบ้านยกเฮือนยกหิ้งยกหอให้ อาทีนี้ก็ให้ได้มารับรู้รับทราบเด้อที่มามื้อนี้ลูกเต้าเล่าหลานมานำกันก็หลายอ่าอย่าว่าลูกเต้าเล่าหลานล่วงเกินเด้ อาทีนี้ว่าอยู่หันมังกาคับแคบแน่เล็กๆน้อยๆ อาจึงได้แยกมองอยู่มองเศร้าออกมาให้ อาเพราะว่าครอบครัวของย่าพอนี่เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ อาเพิ่นก็มีแม่อามาเรียกอยู่เรียกกินเอา อากินอิ่มแล้วก็หุ่นห่อไป อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมแท่งคำหมากคำพูยาเมากอกใหญ่ๆเพิ่นก็ได้จัดได้แต่งมาให้ อาบ่ว่าสิเป็นถ้วยข้าวถ้วยน้ำอาปิ้งปูปิ้งปลา อาเพิ่นได้นำมาให้ทุกสิ่งเจ้าเทให้เพิ่นแหน่เด้อ
เหล้าเทเหล้าเทน้ำมันน่ะบ่ได้เทเหล้าเลยครับ
อืม เอามาแล้วมันมานั่งแนมอยู่กูสิกลืนลงบ่ปาน
เปิดน้ำมาขวดหนึ่งตำรวจ
เพิ่นจะเปียกบอก
แล้วเปิดน้ำเปล่ามาขวดหนึ่ง
อาเล่นให้เพิ่น
จัดมานะ
ไปว่าเขาสิบอกอยู่ว่า แกว่า
แต่เนี่ยไปอยู่เห็นว่าเราคือพิษ
ล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้ แกถูกมาสองร้อยงวดแล้วนะ ถูกมาหลายอ้าวจริง
ถูกถูกทุกงวด
ถูกทุกงวด
แม่นครับถึงถึงว่า
อืมแล้วไม่ได้คุยเลย
แต่มันเพราะว่าบ่อยากให้มันโด่งมันดัง
ไม่อยากให้โด่งดัง
ก็เลยเงียบ
แต่ไม่คุยไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นคนฝัน
ๆแม่น
แต่ก่อนก็มาถ่ายถ่ายเคยพวกไอ้หนุ่ม
เปิดที่นี่คือก็ได้
เออ
เวลาทำมา บูชาบูหยัง
อืม
เปิดคำไว้
อืม ไอ้ที่อันนี้เลย เออเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นได้
อาเธอเขาว่าแต่ว่ามันสิบ่สลาดเจ้ามีจัง
โอ้ยมัน
ที่ไปของนี่เป็นยังไงครับสถานที่ที่วันนี้ที่ท่านได้มาตรงนี้ครับ
ก็หลังจากที่ ได้รู้จักกับพี่พี่ศรีแล้วก็พี่เขียว พี่ศรีกับพี่เขียวเนี่ย อ่าแกเป็นคนชอบชอบเรื่องด้านเสี่ยง ตัวเลขตัวโชค ก็นั้นก็เนี่ยก็เลยมาเลย พี่ศรีบอกว่าที่นี่ แรงแล้วก็เลขก็คือเข้าประจำเข้าตลอด ก็เลยเดินทางมากับพี่ศรีมากลางคืนมามาขอที่นี่ แล้วก็พี่พี่เขียวแกบอกว่าที่เนี่ยก็คือก็ให้โชคบ่อยอยู่
อืม
แต่ว่ามาช่วงช่วงหลังๆแกเพิ่งมามามาสัมผัสมาสัมผัสรู้สัมผัสเห็นที่นี่ เพราะว่าปกติแกก็จะจะได้เลขที่บ้านของแก บ้านแกจะจะให้โชคมาเป็นโอ้ตลอดปีสามสี่ห้าปีมาแล้วแหละทีเนี้ยมาที่นี่มามาที่นี่ก็มาขอวันนั้นอ่ะคือมาขอกับพี่ศรีแล้วก็พี่เขียว
ครับ
ก็แต่เลขที่ที่ขอคืนนั้นอ่ะก็คือได้แค่สามสามห้านะแล้วก็สองสี่แต่ว่าพอกลับไปแล้วพี่ศรีก็ไปนอนฝัน ไปนอนฝันว่าได้สามศูนย์
ครับ
ได้สามศูนย์แต่ส่วนส่วนตัวพี่เขียวเนี่ยฝันได้ว่าเขาไปบอกเลขห้าสามห้าสามศูนย์เลยเนี่ยมันก็เลยมาแมทกันว่าเรื่องตัวเลขสามศูนย์กับเนี่ยก็ถือว่าพี่ศรีแล้วก็นั่งคุยนะถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมสัมภาษณ์พี่ศรีนะก็ถือว่าอ่าเลขพี่ศรีให้มาเข้าสามตัวเลย
ครับ
หกสามศูนย์นะพี่ศรีบอกชอบคักๆชอบแน่ๆ
อืม
แต่วันนี้อยากรู้อะไรเดี๋ยวไปถามกับพี่ศรีกันนะนะครับอันนี้คร่าวๆก่อนเพราะว่าวันนี้
ประวัติที่มาที่ไปครับ
เรามาตั้งศาลให้ที่นี่
ครับ
ตามที่ได้สัญญา
อืม
ตัวเลขที่ที่เชือกนะเชือกก็ตรงกันนะเชือกถือว่าให้สี่
ตรงกันเลย แม่น
สี่สามศูนย์ตอนแรกให้สี่สามศูนย์พอพอมาชุดหลังอีกก็เน้นที่ห้าสามศูนย์เนาะห้าสามศูนย์ก็ถือว่าสามศูนย์นี่คักคักจังใดกับสามศูนย์มาแน่
แม่น แม่น ถูกต้อง แม่นทุกงวดเจ็ดงวดมาละ
มาแน่ อืม
ที่เขามาบอก ผมก็เลยว่าเดี๋ยวสิมาตั้งเฮือนให้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยโอเคเพิ่นว่าก็มาคุยกันอยู่คู่มื้อก็อยู่นี่ครับ
อืม
อืม
คุยกันคู่มื้อบ้านก็เลยได้อับตามตามสัญญาให้เพิ่นนั่นล่ะ
อืม
แต่เมื่อคืนมันก็ไปบอกกันละ
ครับ
ครับ บอกสามตัว
เมื่อคืนเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นก็ไปบอก
แมน
ไปบอกแล้ว
ย้ำ
เพิ่นไปบอกจังใดอีก
เขียนเป็นตัวเลขให้เลย
เขียนไปเลย
แมนเพิ่นก็ย่างหันหลังเพิ่นก็โบกมือจังซี่เลย
งวดนี้งวดนี้เมียบ่ได้ไปปลูกติ
บ่
บ่ได้ปลูกงวดนี้ได้คักๆห้าม
ผมบอกไว้แล้วว่าห้ามเปิดประมาณตีห้านี่ห้ามเปิดเพลงเลย
<laughs> ห้ามรบกวน
แม่นเพราะว่าช่วงระยะนี้เป็นของผมเลย
อ่าเป็นช่วงที่ที่ท่านกำลังไปหาเนาะ
แมน ครับแมน
กำลังที่จะเข้าไปฝันไปไปบอกไปเลขไปกล่าว
ครับ
ท่านก็เข้าไปแต่ท่านไม่ได้พูดใช่ไหมหรือว่ายังไงไม่ได้พูดเลย
ครับ เว้าแต่บ่ทันให้ดอกเพราะว่า
แล้ว
แม่นทหารเอกแล้วซ้ำมาบอก
เขียน
มีทั้งองค์ใหญ่มานั่งกระดิ่งอยู่ตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ในโต๊ะ
อ๋อ อ่าฮะ
ไปหาแล้วบ่มีมีตัวเดียวนี่ว่าซั่น
ครับมีตัวเดียว
อืม
บ้านเมื่อคืนนะก็
อ่า
มาให้อีกสองตัวคือสิเป็นตัวลาง
เมื่อคืนมาอีกสองโต
แม่นครับ
เมื่อคืนมาคือรูปแบบเดียวกันปะ
แม่นครับ
รูปแบบเดียวกันเลยคือ
แต่ตัวที่ผู้หญิงมาแต่คืนแรกมาผู้ชายมาสองคน
อ๋อ อืม
มาองค์ใหญ่เพิ่นไปนั่งอยู่ในโต๊ะก็ กระดิกนิ้วห้านิ้วบึ้มบึ้มบึ้ม
ครับ กระดิก กระดิกนิ้วห้านิ้ว
แม่นครับเอาคอโตหน้าปึ๊บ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 ไปหานิ้วครับ
อ่า อ่า กระดิกนิ้วห้านิ้วนะ ฟังด้วยนะ
อืม
กระดิกนิ้วห้านิ้ว
อืม
หานิ้วแม่น
แล้วจังใดต่อ
เหลือตัวหลังนั่นยังบอกแล้วอาจารย์สีเพิ่นพอเพิ่นให้เพิ่นไปเหมือนละพวง
ฮะ เออ ฮะ เอาก็เว้ามาแน่ก็สิได้
อืม
มันบ่เว้ามันมันมันมั่นใจแห้งคือ
นี่ อืม
เอ้าให้เว้าเลยเนาะ
ก็นั่นแหละผมฮู้แล้วกระดิก
อืม
เว้าเลยเนาะ
กระดิก กระดิกนิ้วห้านิ้ว แล้วจังใดต่อ
หานิ้ว
เดี๋ยวผมสิตีโจทย์ให้เอง
ทหารเพิ่นนั่นไปบอกว่า
เออเอาเอาเลย
ห้าหนึ่งศูนย์ไปพอแต่เลขสิบเพิ่นว่า
อ๋อ พอแต่เลขสิบ
แมน
เอาก็ห้านิ้ว แล้วก็พอเลขสิบ
แมน ห้าหนึ่งศูนย์
อ่า
ผู้หญิงนั้นมันเขียนให้ว่ามันออกเด้อห้าหกเพิ่นว่า
อ่ะ เนาะบอก
มันได้เลยเลขสองคู่นี่
มั่นใจสองคู่นี่
ครับแมน
มั่นใจแห้ง
อุ้ยว่าเกินล้านไปเลย
ก็รอ รอเพิ่นมาย้ำอีกเทื่อบ่ เพิ่น เพิ่นค่อยมาย้ำบ่
เท่านี้บ่ได้มาย่ำ
บ่เว้า บ่เว้าดุเนาะ
แมนครับ บ่เว้าดูคือว่าให้คือให้
บ่เว้าหลายว่าให้ก็ให้ให้เฮาก็คือให้เลย
ให้คือให้ เออถ้าไปขอแฮงสิถือให้แฮงเดียวนี่
เออ ยิ่งได้ขอดุอีกก็ยิ่งจะหายแห้ง
คิดว่าครับ แมนเห็นบ่มื้อน่ะเพิ่นยังหายบึ้มๆเนาะ
อื
เอาไปอุ้ยมาเอียยังอีกแล้วว่า
ม อืม
ถ้าเท่านี้ก็ทีมงานเดียวกันกับเราอยู่พุ่น
ครับ
เพิ่นมีชื่อว่าจั่งใดครับนามเพิ่น
เพิ่นใหญ่คุณการเด้นี่
ขุนการ
แมน
อันนี้
แมน
คือ คือตรงนี้กับตรงนู้นน่ะ เป็น เป็นเหมือนว่า อ่า เขาเรียกว่าเหมือนเชื่อมโยงกันเหมือน
เพิ่นเชื่อมโยงนำกันเพิ่นแบ่งแยกหมู่บ้าน
เหมือน เหมือนรู้จักกันแหละเหมือนพี่สีกับพี่เขียวเนี่ยรู้จักกันเหมือนกัน
ปกครอง ครับแมน แมนครับนั่นล่ะแบ่งกันปกครอง
ถ้าอ่า ถ้า ถ้ามักตัวใดก็ตัวนั้น
แม่นครับ
เหมือนเพิ่น เพิ่นอยู่พูน เพิ่นก็นักมักตัวนั้น ก็เหมือนมองนี่ก็มักตัวเด็ด
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เด็ดนี่สิบบาท
อืมง่ายๆเดี๋ยวพี่ศรีมาแล้ว
แมน
ถ้าเด็ดนี่สิบบาทเนาะ
แมนครับ
อืม อ่ะ
เราได้เขียนไว้ในศาลาบ่
ไม่ได้เขียน
เขียนยัง เขียนหรอบ่
บ่ลีโลบอก
เขียนหรอบ่
ในผาโลบอกในแดงเก่ง
สิบ สิบสองคู่
สิบเลขสิบน่ะหนึ่งศูนย์นั่น
อ่า
แดงจริงคือก็ที่มันได้แห้งเดียว
เลขสิบนี่แดงจึงคืงเลย
แมนบานขึ้นหลังมานั่นฝันว่าทหารเอกเพิ่นไปเอาเหล็กมา
อ่า
ผ่านหัวหน้าเพิ่นนั่งกระดิกนิ้วปึ๊บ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 อยู่หานิ้ว
อ่า
มาเพิ่นมึงได้ตัวใดมาเพิ่นน่ะโอ้ยมันบ่มีดอกหัวหน้าเพิ่นว่า
กระดิกนิ้ว
ทหารเอกแมนทหารเอกเพิ่นมาบอกขี่ขี่มอเตอร์ไซค์บ่แม่นมาเด้บาดนี่ขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อทันสมัยแล้ว
อืมขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกโอ้ยหาบ่ได้ดอกหัวหน้าพ่อแต่หนึ่งศูนย์เพิ่นว่า
อ่า
พ่อแต่หนึ่งศูนย์เพิ่นว่า
ไปหาเลขก็บ่ได้ พอแต่อันนั้น
แม่น
พอแต่ตัวนั้นตัวเดียว
แม่นครับ
พอแต่เลขสิบตัวเดียว
แม่นมันได้เลยผมก็สิว่าบึ้มแทงวันนี้
อ๋อ อ่า คือเตรียมจุดพลุตะไลประทัดเลย
ชุดบ่อยู่ แม่นครับ
เพิ่นขอนางรำ
นางล่ำพุ่นเด้อที่เด้
เพิ่นขอนางรำอ๋อจัดให้จัดให้บ่ยากน้องเนาะ
อืมบ่ยาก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 
ครับ
อืม
บ่ยากเนาะ พี่เขียวบอกว่าบ่ยาก
อืม
ซ้ำนางรำ
มา